สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะฮะมิสเตอร์ดอนนะครับผม วันนี้เราก็เข้ามาที่ EP ที่ 4 นะฮะ เราจะมาคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การจัดการ การขนส่งนะฮะว่า ในบริษัทโลจิสติกหรือว่าบริษัทขนส่งเนี่ย เขามีการบริหารจัดการกันยังไงนะครับผม ก็อย่างที่ผมแจ้งล่วงหน้านะฮะเมื่อ EP ที่แล้วนะฮะว่า งานทางด้านโลจิสติกหลักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนทั้งหมดนะครับผม ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นงานขนส่งนะฮะ ส่วนที่2นี่จะเป็นงานเก็บสินค้าหรือว่างานคลังนะครับผม ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของ Third Party Logistics นะฮะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการบริหาร แล้วก็จัดการเรื่องของโลจิสติกนะฮะแทน ลูกค้านะฮะซึ่งเป็น ผู้ผลิตโดยตรงนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ขายโดยตรงนั่นเอง ส่วนงานที่ 4 ก็จะเป็นงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ reverse logistics นะฮะ reverse logistics เนี่ยก็จะเป็นงาน เกี่ยวกับทางด้านการนำสินค้านะฮะที่อยู่ในมือลูกค้าเนี่ยกลับไปยังโรงงานอีกครั้งหนึ่ง เป็นการ reverse เพื่อการแก้ไขสินค้า อันนั้นให้ดีขึ้น หรือว่าเป็นการรับสินค้าที่ไม่ดีกลับไปเพื่อเอาไปทำลาย ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะฮะของผู้ผลิตหรือว่าของ ลูกค้าเองก็ตาม มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนส่งต้องการให้เอากลับ นะครับผม วันนี้เนี่ย หลักๆเนี่ยเราจะมาเน้นทางด้านขนส่ง ซึ่งเป็นงานแรกที่เราคุยกันใน ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อ EP ที่แล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเน้นในเชิงลึกนะฮะของธุรกิจทางด้านการจัดส่ง ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยบริษัทจัดส่งเนี่ยเขาบริหารจัดการกันยังไงนะฮะ แล้วก็เขาใช้อะไรเป็นตัววัด นะฮะเรื่องของคุณภาพของงานนะครับผม แล้วก็ รูปแบบในการบริหารจัดการเป้าหมายของเขาเนี่ยคือเขาทำเพื่ออะไรและเขาขายอะไร โอเค ปัจจุบันเราจะเห็นว่าบริษัทจัดส่งเนี่ยหรือว่าบริษัทขนส่งเนี่ยคือหลายเจ้าเลย นะฮะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะก็จะมีบริษัทไปรษณีย์ไทยนะที่ทำหน้าที่ในการจัดส่ง แต่หลักๆ แต่ก่อนเนี่ยเราจะส่งจดหมายใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เรามีพวกอีเมลอะไรต่างๆ นานา เรื่องจดหมายเราก็ลดลงนะฮะแทนที่ว่าจะส่งจดหมายก็กลายเป็นว่าเขาจะ คือคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มไปส่งสินค้าแทนนะฮะทำการส่งสินค้าไปยังผู้รับแทนนะฮะจะหนักไปทางนั้น เพราะว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยได้เข้ามาแทนที่ ธุรกิจร้านค้าทั่วๆไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยจึงมีบทบาทสำคัญมากเลยต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะฮะของพฤติกรรมของมนุษย์ ในปัจจุบันเนี่ยทุกท่านก็ได้เห็นเป็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า หลังจากที่มีโรคระบาดนะฮะโควิด -19 เนี่ยเกิดขึ้นมา มันก็ทำให้พฤติกรรมของมนุษย์นะฮะหรือว่าพฤติกรรมของประชากรในประเทศเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไป นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน นะฮะหรือว่าการจับจ่ายใช้สอย หรือการช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานา ก็เปลี่ยนรูปแบบไปเลย คนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่นะเวลาเขาจะสั่งสินค้าหรือว่าซื้อของอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะเน้นออนไลน์ มันทำให้ งานทางด้านโลจิสติกหรือว่างานขนส่งนี้มีบทบาทค่อนข้างเยอะจริงๆนะฮะก็อย่างที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ จะมีหลายเจ้านะฮะที่เป็นบริษัทโลจิสติกที่เพิ่งเกิดขึ้นมาโอเค อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยเกิดขึ้นมานำหน้าก่อนใครเลย ก็คือ Kerry Logistics เขาตั้งเป้าว่าการส่งสินค้าของเขาเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในเขตปริมณฑลเนี่ย เขาจะส่งภายใน 1 วันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น พื้นที่นอกเขตไป อาจจะเป็นทางตอนใต้ก็ผมว่าก็ไม่น่าจะเกินสัก 2 วันนะฮะอันนั้นคือคำมั่นสัญญาของเขา ซึ่งเขาเชื่อว่าตัวเขาเองทำได้ นะฮะดังนั้นผู้ประกอบการโลจิสติกรายอื่น ๆ ที่ตามเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกหนาวๆร้อนๆว่าเหมือนกันว่าเอ๊ะการที่เคอรี่เนี่ยเขายืนกรานเขายึดมั่นว่าเขาสามารถทำได้ภายใน 1 วันหรือว่า 2 วันเนี่ย ในบริษัทโลจิสติกรายอื่นๆเนี่ยจะทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องก็เป็นความท้าทายให้เป็น challenge ขึ้นมาอย่างหนึ่งฮะสำหรับบริษัทโลจิสติกรุ่นใหม่ๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้การขนส่งเนี่ยสามารถบรรลุหรือว่าสามารถส่งสินค้าได้ตรงตามเวลาที่ตัวเองกำหนดเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาต้องมีเครือข่ายที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะฮะเรื่องของกระบวนการการทำงานนะฮะหรือที่เรียกว่า process นะฮะ process flow ในการทำงานของแต่ละที่เนี่ยต้องเป๊ะ คือถ้าเกิดว่าคนทำงานเนี่ยพลาดไปจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้ กระบวนการทั้งกระบวนการเนี่ย ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด delay มันอาจจะก่อให้เกิดการผิดพลาด ต่างๆมานา นามากมาย ถ้าเกิดว่าขบวนการมีอยู่แล้ว แต่ว่าคนไม่ทำตามกระบวนการเนี่ยอย่างเช่น มันอาจจะทำให้สินค้านี่ล่าช้าลง มันอาจจะทำให้สินค้าเนี่ย ส่งผิดนะครับ แตกหักเสียหายได้ อันนี้ก็การแตกหักเสียหายมันเกิดจากการ handling หรือว่าการบริหารจัดการนะของผู้ขนส่ง นะฮะว่าเวลาที่ว่าเขารับสินค้ามาเนี่ยเขาจะจัดการยังไงให้สินค้าเนี่ย มันมีความกระทบกระเทือนน้อยที่สุด ดังนั้นทุกท่านอาจจะเห็นนะฮะ ที่บริษัทโลจิสติกเนี่ย เวลาเขารับสินค้ามาจากลูกค้าเนี่ยนะ ถ้าเกิด สินค้าชนิดไหนที่มันค่อนข้างที่จะอ่อน คือบอบบางอ่ะเขาก็จะติดคำว่า fragile เข้าไป fragile นี่แปลว่าบอบบาง นั่นหมายความว่าคนที่ทำงานหรือว่ารับช่วงต่อนะฮะจากลูกค้าที่เอาสินค้ามาส่งเนี่ยจะต้องจัดการกับสินค้าชิ้นนั้นอ่ะอย่างดีเยี่ยมนะฮะ อย่าไปรุนแรงกับมันไม่งั้นถ้าแตกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายนะฮะการจัดส่งเนี่ยจะต้องตรงเวลา on time delivery คำว่า on time delivery นี่ก็คือ เขาจะต้องทำตามที่เขาสัญญา แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะบอกว่าเราส่งสินค้าตรงเวลาเนี่ยตรงเวลา ตรงยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างเคอรี่เขาบอกว่า next day delivery ก็คือส่งวันพรุ่งนี้ภายในเที่ยงภายในวันหรือว่าภายในบ่ายอะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ on time ก็คือโอเคฉันจะทำให้มันตรงเวลานะกับที่ฉันสัญญาเอาไว้นะ อันนี้เป็นสิ่งท้าทายนั่นคือสิ่งที่เคอรี่เขาทำดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมี KPI ในการวัดผลคือบริษัทขนส่งเนี่ยปัจจุบันนี้คือเขาเองเขาก็ จะไม่ลงทุนนะฮะเวลาเขาตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ลงทุนพวกรถทรัคพวกรถกระบะพวกรถขนส่งรถ6ล้อ10ล้อเขาไม่ลงทุนนะสมัยนี้เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ จุดคุ้มทุนแล้วก็จุดที่จะก่อให้เกิดกำไรกลับคืนมาเนี่ยมันใช้เวลานาน อันวิธีทางลัดที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาก็จะทำการ จ้าง ผู้ขนส่งรายย่อยเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกร่วมนะฮะ ปกติแล้วนี่ก็จะมีประมาณสักก็แล้วแต่ฮะถ้าเกิดว่าคือปกติบริษัทโลจิสติกเนี่ยถ้าเกิดมี fleet เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้รอบในการจัดส่งเนี่ยเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นเนี่ยเรื่องของเวลาที่จะไปส่งให้ถึงทันเวลาเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นแต่มันจะมีความยากนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีคนเยอะหรือว่ามีผู้ขนส่งหลายรายอยู่ในองค์กรเราเนี่ยเราก็ต้องทำการอบรมเขาเนี่ยให้เขาเข้าใจกระบวนการอยู่บ่อยๆเหมือนกันเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ผู้ขนส่งรายใหม่ๆเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีการอบรม บางทีก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับบริษัทอย่างเช่นส่งสินค้าผิดส่งสินค้าแตกเสียหาย สภาพไม่ดีนะฮะ อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เละกันไปใหญ่ ผู้ขนส่ง ร่วมเนี่ยที่เข้า มาทำงานด้วยกันกับบริษัทขนส่งเนี่ยจะต้องมีการอบรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอบรมเรื่องของตัววัดผลก็คือ KPI นะ KPI อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีทั้งหมด6ตัวจำได้ไหมครับ มันย่อมาจาก Key Performance Indicator ตัววัดผลการทำงานนะฮะ อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของการส่งสินค้าจะต้องตรง ตัวนะฮะสินค้าลูกค้าสั่งอะไรเราก็ต้องส่งอันนั้นไป จำนวนนะฮะที่ส่งก็ต้องตรงตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้นะสภาพของสินค้าอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ สถานที่ที่ส่งก็ต้องส่งให้ตรงที่นะฮะ ในขณะเดียวกันก็ส่งให้ตรงคนด้วย เวลาส่งไปตรงที่แต่คนไหนก็ไม่รู้อันนั้นก็ถือว่าไม่บรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็ตรงเวลา ทั้งหมดก็จะมี 6 KPI 6 ตัววัดผลหลักๆตัวนี้แหละหลังจากที่เรา ทำการมอบหมาย KPI ตัวนี้ให้กับผู้ขนส่งหรือว่าที่เขามาทำงานร่วมกับเรานะฮะ พอตอนสิ้นปีเนี่ยเขาจะมาประมวลเอาว่า ยกตัวอย่างสมมุติ เราเรียกผู้ขนส่งเข้ามาจอยหรือว่าเข้ามาร่วมทำงานกับเราประมาณสัก3เจ้าหลักๆเขาจะเอามาประมวลผลแล้วก็จะดูว่าโอเคเจ้าไหนบ้างที่ทำงานแล้วมีเกิดความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ ตรงนั้นเขาก็จะเอาไปประเมินพิจารณาในเรื่องของ ผลตอบแทน ไอ้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยได้ทำการ ตกลง ยังไงกับผู้ขนส่งร่วมเหล่านั้นเนาะอันนี้ในขณะเดียวกันผู้ขนส่งร่วมเองก็ตามเนี่ยเวลาที่รับสินค้าไปเนี่ย ก็มีหน้าที่เหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่าตัววัดผลเนี่ยมันค้ำคออยู่ดังนั้น ตั้งแต่เวลาแรกเลยที่ผู้ขนส่งไปรับสินค้ามาเขาก็ต้องเช็คว่าสินค้านั้น ตรงกับใบรับใบงานของเขาหรือเปล่า ออเดอร์ที่เขาได้มาเนี่ยโอเคมีสินค้าอะไรบ้างอันนั้นอันดับแรกเขาจะต้องเช็คก่อนเขารับมาคือสินค้าต้องตรงนะ product knowledge นี่ต้องมีก็คือความรู้ทางด้านสินค้านี่ต้องมีมั่วไม่ได้นะฮะ ถ้ามั่วนี่ตกม้าตายตั้งแต่แรกเลยโอเคสินค้านี่ต้องตรง ผู้ สั่งสินค้าคือใครคือเขาจะต้องไปส่งให้ใคร แล้วก็ส่งให้เมื่อไหร่ เวลานะฮะที่เราสัญญากับลูกค้าลูกค้าเขารู้นะฮะว่าถ้าเกิดเขาสั่งเมื่อไหร่แล้วเขาจะได้รับสินค้าเมื่อไหร่มันจะมี lead time นะฮะ ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วเวลาที่ว่า ลูกค้าเราเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทขายเนี่ยคุยกับลูกค้าเขาจะ commit อยู่แล้วโอเคเราจะส่งให้คุณภายในช่วงเวลานี้นะไม่เกินวันหนึ่งนะหรือว่าไม่เกิน2วันนะขึ้นอยู่กับ ระยะทางนะหรือว่าที่ตั้งของลูกค้าว่าอยู่ตรงไหนเอาตรงนั้น เป็นเรื่องนึงที่ผู้ขนส่งหรือว่าคนขับรถเนี่ยบริษัทรถเนี่ยเขาจะต้องตระหนัก พอรับเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเวลาเขารับงานเนี่ยเขาไม่ได้รับงานแค่เจ้าเดียวนะฮะ จริงๆเนี่ยเวลารถที่เขามารับงานเพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยเขาจะดู ว่าปริมาณสินค้าเนี่ยที่เขารับมาเนี่ย มันคุ้มไหม มันมากเพียงพอไหมที่จะบรรทุกบนรถของเขาแล้วส่งไปให้ลูกค้า เขามีผลตอบแทนก็คือว่ายิ่งคุณส่งหลายเจ้าเนี่ยคุณจะยิ่งได้ incentive หรือว่าจะยิ่งจะอาจจะได้โบนัสหรือว่าอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นตัววัดผลอันนึงแต่บางรายก็จะดูที่ volume อย่างเดียว volume หมายถึงว่าปริมาณน้ำหนักของสินค้าที่เขารับได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นในฐานะที่เป็นคนว่าจ้างเนี่ยนะฮะก็คือบริษัทขนส่งเนี่ยเขาว่าจ้างเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ชัดเจนว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรถของคุณเนี่ย บรรทุกได้ตันยี่หรือว่า 1.2 ตัน คุณก็ต้องรับ 1.2 ตัน ไม่ว่างานที่มอบหมายไปจะเป็น 1 ที่นะฮะหรือว่าจะเป็นกี่ที่เองก็ตามคุณก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แต่บางครั้งในผู้ขนส่งหรือว่าเจ้าของรถเองก็ต้องมานั่งชั่งน้ำหนักฮะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่ไปส่งหลายเจ้า แต่ว่าแต่ละเจ้าเนี่ย จำนวนสินค้าน้อยมันคุ้มหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องเสียค่าน้ำมันค่อนข้างเยอะนะฮะในการที่จะไปส่ง มันก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ แล้วแต่การพิจารณาของ Logistic Manager ของบริษัทขนส่งนั้นแล้วกันว่าเขาจะ อะลุ่มอล่วย หรือว่าเขาจะหาวิธีทางออกยังไงนะฮะ อันนี้คือมุมมองของทาง เจ้าของรถนะฮะร่วมที่มาร่วมงานกับทางบริษัทโลจิสติก ตอนนี้ ในมุมมองของบริษัทโลจิสติกหรือว่าบริษัทขนส่งเนี่ย แน่นอนคือเขาอ่ะไม่ได้ไปแคร์หรอกว่า คนที่เป็นรถร่วมเนี่ยหรือว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพราะว่าสัญญาเนี่ย หรือว่าข้อตกลงเนี่ยคือเขาคุยกันตั้งแต่แรกแล้ว ว่าคุณจะต้องทำการขนสินค้า ให้ได้เต็มคันรถโอเคแต่คุณจะทำยังไงก็ได้ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน แต่ท้ายที่สุดเนี่ย เป้าหมายสำคัญก็คือ ต้องส่งให้ทันเวลา สินค้าที่ส่งต้องเป็นสินค้าที่เขาสั่งนั้นแล้วก็ให้ผู้รับได้รับสินค้าภายในวันที่ เราได้แจ้งเข้าไป นี่คือรูปแบบการทำงานแต่นี้พอเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างบริษัทขนส่งเนี่ย จริงๆ บริษัทขนส่งเนี่ยมันก็จะไม่มีกิจกรรมมันไม่ค่อยซับซ้อนนะครับ หลักๆเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เป็นรับสินค้ามา แล้วก็จัดเก็บสินค้าเพื่อรอในการจัดส่งนะฮะแล้วก็ทำการจัดส่งคือกิจกรรมของบริษัทขนส่งที่เขาทำกันอยู่ นะฮะ เวลาที่ว่าเขาทำการรวบรวมสินค้าละยกตัวอย่างรับสินค้าที่ว่ารับสินค้าจากลูกค้าที่เขาต้องการให้ส่งเอามารวบรวมกัน พอเขารวบรวมกันเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องจัดสายรถใช่ไหมฮะก็จะดูตามโค้ด ที่แปะอยู่บนกล่อง ว่าโอเค บนกล่องเนี่ยไปที่ไหนบ้างเขาจะแบ่งโซนปกติแล้วเนี่ยสมมติว่า ศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเขาจะส่งไปตามภูมิภาคต่างๆอย่างเช่นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานตะวันออกตะวันตก มันจะมีรหัสไปรษณีย์อยู่ ไอ้ตรงนี้เขาจะทำโค้ดเอาไว้ นะฮะว่าพื้นที่ ตรงไหนโค้ดเบอร์อะไร มันควรที่จะไปที่จุดกระจายย่อยตรงไหน จุดกระจายย่อยในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า depot นะฮะ depot ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ว่าเขารวบรวมจะมีพอเขารวบรวมสินค้าถูกไหมฮะพวก พัสดุต่างๆเนี่ยสินค้าที่เขาจะกระจายเนี่ยเขาจะต้องทำการ คัดแยกก่อน ให้เป็นสายๆไป สายหนึ่งนะ ไปภาคใต้ สาย2ไปภาคเหนือ สาย3ไปภาคตะวันออก สาย4ไปภาคตะวันตก สาย5ไปภาคอีสาน เขาจะแบ่งอย่างนี้ก่อน แต่ละภาคเนี่ยปกติเขาจะมี depot ฮะจะมี hub ที่รอเพื่อที่จะทำการคัดแยกอีกที อย่าลืมว่าในพื้นที่จังภาคหนึ่งเนี่ยมันมีหลายจังหวัด อย่างเช่นภาคใต้ก็มีตั้ง 14 จังหวัดเห็นไหมฮะ ภาคเหนือก็มีหลายจังหวัดทุกภาคมีหลายจังหวัดหมด ดังนั้นพอไปถึง hub ย่อยเนี่ยหรือว่าเป็น depot ย่อยเนี่ยเขาจะต้องทำการคัดแยก สินค้านี่ฮะตามโค้ดที่อยู่บนกล่องอีก แต่ละสายเนี่ย ก็จะมีคนดูแล เป็นผู้นำส่ง เขาก็จะทำการมารับสินค้า แล้วก็ไปส่ง ในสายที่ตัวเองรับผิดชอบ นะฮะ นั่นคือรูปแบบในการทำงานนะฮะของบริษัทขนส่งนะฮะ เขาจะทำงานรูปแบบอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย ที่ฮับกลางเนี่ยที่ศูนย์กลางเนี่ยก็คือที่กรุงเทพเนี่ยจุดที่รับ พัสดุมาเนี่ยจะต้องทำงาน ให้มันสัมพันธ์กันนะฮะกับศูนย์ย่อย ในแต่ละภาค เวลารับสินค้ามามันมี cut off time อยู่นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะให้ตรงเวลานะฮะ ปกติเขาจะมี cut off time เขาอาจจะบอกว่าโอเค เวลาถ้าเกิดจะไปภาคใต้เนี่ย สินค้าเนี่ยจะต้องมาส่งมาถึงมือของบริษัทขนส่งเนี่ยก่อนเที่ยง เพราะว่าหลังจากเที่ยงเนี่ยเขาจะทำการจัด สายเรียบร้อยแล้วก็จะทำการส่งไปที่ คือเขาจะเริ่มออกจากฮับหลัก ที่กรุงเทพแล้วเพื่อที่จะไป ยังฮับ ย่อยนะฮะในแต่ละภาค ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเพราะว่าเวลาที่เขาคำนวณเส้นทางเนี่ยเขาจะดูจาก ไมล์ ว่ารถแต่ละคันเนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างรถบรรทุกอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ให้วิ่งเร็วฮะวิ่งประมาณ 50-60 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยเขามีระยะเวลาช่วงเวลาที่แน่นอนฮะว่า มันจะไปถึงที่ ฮับย่อยเนี่ยโดยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง พอไปถึงเขาก็ต้องไปนั่งรออีก รอคัดอีกเห็นไหมฮะ มันมีขั้นตอนมันอยู่ดังนั้นขบวนการต่างๆเนี่ยตั้งแต่ ขั้นแรกตอนที่เรารับสินค้าหรือพัสดุมาเนี่ยเราจะต้องทำการคัดแยกมันมีขั้นตอนย่อยเยอะแยะเลย แล้วหลังจากนั้นส่งไปอีกส่วนหนึ่งก็คือที่คลังย่อยหรือว่าที่ depot ย่อยเขาก็ต้องมีขบวนการขั้นตอนในการคัดแยกย่อยอีก นะฮะ พอย่อยเสร็จแล้วเนี่ยพอคัดแยกเรียบร้อยผู้ขนส่งเองเนี่ยก็ต้องมารับสินค้าให้ตรงเวลาอีก ถ้าเกิดเขาพลาดจากการรับสินค้าไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้สินค้าเนี่ยไปส่งถึงมือลูกค้าเนี่ย late หรือว่า delay ไปอีกวันหนึ่งเลย ซึ่งมันก็เกิน เป้าหมายที่เขาวางเอาไว้นะฮะบางรายเนี่ย ผู้ขนส่งนะฮะบางรายคนที่รับช่วงต่อเนี่ยมันรับสินค้าจาก ศูนย์กระจายย่อยใช่ไหม เขาก็ไม่ได้เอาไปส่งเลยนะเขาเอาไปเก็บก่อนที่บ้านแล้วก็รอเนื่องจากว่าบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกขี้เกียจหรือว่าเมื่อคืนนี้ดึกไปหน่อย ก็เลยละเลยนะฮะก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรแต่ในความเป็นจริงมันกระทบกับเรื่องของ ความรู้สึกของลูกค้าที่มีต่อ บริษัทนะครับไม่ใช่มีแต่มีต่อผู้ขนส่งหรือว่ามีต่อ คนที่มารับสินค้าไปส่งต่อนะฮะต่อบริษัทเลยภาพรวมดังนั้น เขาเนี่ยคือบริษัทเองเนี่ยก็ต้องดังนั้นบริษัทเองเนี่ยเขาจึงมีตัววัดผลหลักๆเนี่ยเพื่อที่จะวัดการทำงานของแต่ละส่วนเนี่ย ค่อนข้างเข้มงวดมากถ้าพลาดไปคือจบ โอเคอันนี้คือรูปแบบนะฮะ ที่เป็นภาพรวมนะ ให้เข้าใจ ว่า บริษัทขนส่งเนี่ย เขาทำงานกันยังไง นะเพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นภาพอ๋อโอเค จะได้เข้าใจว่าอ๋อโอเคเราสั่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้แล้วข้างในเนี่ยเขาทำงานกันแบบไหนอะไรยังไง ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เริ่มตั้งแต่งานก็มีอะไรบ้างหนึ่งงาน ตรงเคาน์เตอร์ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า รับ สินค้ามาจากลูกค้าขายกล่องนะแนะนำลูกค้าว่าจะต้องติดป้ายยังไงแบบไหนอันนี้คือลักษณะงานแรกงานที่2ก็คือจะเป็นรูปแบบของการคัดแยกทำหน้าที่คัดแยกอยู่บนพื้นนี่แหละคัดแยกออกมาเข้าตามกล่อง มันจะมีกล่องอยู่ว่าโอเคถ้าเกิดเป็นสายใต้นะก็อยู่กล่องนี้สายตะวันสายเหนืออยู่กล่องนี้กล่องนี้ก็จะมีโค้ดกำกับเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานจ่าย จะเป็นงานที่คุยกับผู้ขนส่งเป็นหลัก ว่าโอเคผู้ขนส่งวันนี้มีรถกี่คันเพียงพอไหมวันนี้มีออเดอร์กี่ออเดอร์โอเคต้องไปกี่สายมีออเดอร์เยอะไหมหรือว่าออเดอร์พอไหมกับรถคันหนึ่งถ้าพอก็ไม่เป็นไรเอารถคันหนึ่งเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าออเดอร์หรือว่าจำนวนพัสดุหรือว่าสินค้าเนี่ยที่จะต้องส่งไปเยอะแยะเนี่ยก็ต้องมานั่งคำนวณว่าจำนวนรถ fleet มีกี่คันดังนั้นเนี่ยงานที่จะต้องติดต่อหรือว่าพูดคุยกับผู้ขนส่งเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆก็จะเรียกว่า Transport Manager ดูแลทรัพย์อีกทีหนึ่ง วางแผนเรื่องของจำนวนรถ ว่ารถที่จะเข้ามาเนี่ยในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะต้องมีกี่คัน ปกติออเดอร์เนี่ยเราจะรู้ตอนกลางคืนแล้วหรือว่าเราจะรู้1วันล่วงหน้า นะฮะ พอเรารู้1วันล่วงหน้าเราก็ต้องทำการวางแผน ว่าเราจะหารถเข้ามาช่วยเนี่ยสนับสนุนกับออเดอร์เนี่ย ให้เพียงพอเนี่ยเพื่อที่จะทำการขนส่งไปเนี่ยกี่คัน อันนี้เนี่ยน่าสนใจท้าทายมากเลย Transport Manager เนี่ยไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการวางแผนนะฮะ วางแผนเรื่องจำนวนรถนะที่จะเข้ามาดูแลออเดอร์ ที่มีอยู่ในแต่ละวันนะ อีกทั้งเขาจะต้องดูเรื่องของ safety ด้วยอย่าลืมเวลา ผู้ขนส่งเนี่ย หรือว่าคนขับรถเนี่ยเวลามารับงานเนี่ยบางคนเนี่ยมาเมาเลย รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ safety เพราะว่าอย่าลืมบางครั้งเนี่ยคนขับรถเนี่ยเขาต้องทำการขนส่งขนย้าย ขึ้นลงสินค้าจากรถเขารองเท้าเนี่ยสำคัญนะก็คือรองเท้า safety นะครับผมต้องใส่นะ ชุดก็ต้องเป็นชุดของบริษัท ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นชุดของบริษัทโลจิสติกบริษัทขนส่งเลยไม่ใช่บริษัทร่วมนะ เพราะว่าเวลาที่มันจะเป็นการโปรโมทไปในตัว เวลาที่ว่าเราไปส่งสินค้าเนี่ยเขาดูนี่จากบริษัทอะไร อ๋อรายนี้ทำงานให้บริษัทยกตัวอย่างบริษัท JJ Logistics JK Logistics Mr. Don Logistics อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเรียบร้อยการแต่งกายเนี่ยก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยไม่ใช่มาแล้วโอ้โหเสื้อยับเลย หน้าตาดูไม่ได้เลยเมา กลิ่นแอลกอฮอล์ถ้าเป็นผมยุคนั้นนะคือผมไม่ให้ทำเลยนะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันผิดนโยบายไปเจอลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ด่าตายเอาคนเมามาขับ เอาคนเมามาส่งสินค้า เมาแล้วขับรถอย่างเงี้ยเผลอๆถูกจับอีกซวยอีกไม่ได้นะครับผมอันตรายมากเลย ตรงนี้ผมขอฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่มีความสนใจที่อยากจะเปิดบริษัทโลจิสติกหรือว่าบริษัทขนส่ง หรือว่าน้องๆที่ กำลังจะสมัครงานในงานทางด้านการจัดส่งเนี่ยก็ให้ตระหนักตรงนี้ไว้นิดนึง นะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาให้เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่ง มันอาจจะใกล้ชิดเราค่อนข้างมากนะฮะณช่วงเวลานี้นะครับผมก็เลยอยากจะขอนำเสนอ เคสของการขนส่งทางบกนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้เนี่ยหรือว่าได้มุมมองเกี่ยวข้องกับเรื่อง ธุรกิจขนส่งเนี่ยไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงอาจจะเอาความรู้หรือว่าความเข้าใจตรงนี้เนี่ยครับไปปรับใช้หรือว่าไป พูดคุยนะฮะ กับบริษัทที่ตัวเองกำลังจะดีลอยู่ คุณอาจจะไม่ใช่บริษัทขนส่งแต่อาจจะเป็นบริษัทลูกค้าก็ได้แต่มองหาบริษัทขนส่งสักรายหนึ่งนะฮะที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนธุรกิจของคุณเองนะครับผม ครับก็วันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเราก็ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วถ้าไม่อยากจะให้พลาดการติดตาม ผลงานของผมนะก็กด subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ ทุกครั้งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดงาน นะที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกท่าน ครับก็สำหรับวันนี้นะก็ขอลาก่อนแล้วกันนะครับผมก็เราเจอกันใหม่นะฮะใน EP หน้าฮะ EP ที่5 EP ที่5นี่ผมก็คงจะมาคุย เรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการคลังสินค้ามาให้ทุกท่านได้รับทราบนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัว นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะก็หวังว่าทุกท่าน จะมีความสุขนะฮะดูแลรักษาตัวเองให้ดีด้วยนะครับอยู่กับบ้านนะครับช่วงเวลานี้ใส่แมสทุกครั้งที่จะออกไปข้างนอกนะฮะทิ้งระยะห่าง social distancing ครับสวัสดีครับผม